สวัสดีครัวลุงเด่น Family ครับ สวัสดี บ่ายๆนี้ที่อำเภอแม่สายครับ ฝนตกแล้วก็วิวสวยโคตรๆเลยนะวันนี้บอกไว้ก่อนเราจะ พาผู้จัดการส่วนตัวมาชมธรรมชาติที่ มาดูธรรมชาติที่สวยงามของอำเภอแม่สายครับสองข้างทางนี่ก็จะเห็นทะเลหมอก ที่สวยงาม
ฝนตกเนาะ
วิวสวยมากเลย
โอ้ ไม่เอา
อะไรไม่เอาไม่เอาอะไร ไม่ได้ว่าจะเอา จะพามาดูวิวสวยๆของแม่สาย สวัสดีครัวลุงเด่น Family
สวัสดีค่ะ อย่างนี้ ตลอด
ไม่พี่จะพามาดูวิวสวยๆที่มันมีทะเลหมอกแบบเห็นดอยนางนอนนะ ก็วิวสวยจริงครับวันนี้ นะ จะพาผู้จัดการมาดินเนอร์มากินข้าวเย็นมาเที่ยวแม่สาย ในวันที่ฝนตกหน่อยๆนะเดี๋ยวไปเที่ยวกันครับ ผู้จัดการก็จะเห็นวิวสวยๆท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ของจังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกำแพงมีคนถามมาเยอะมากเลยนะ กำแพงแม่สายอะกำแพงน้ำที่ แม่น้ำสายเสร็จหรือยังเดี๋ยวจะพาไปดูครับสำหรับ EP นี้นะไปเดินตลาดสายลมจอยสักน้อยหนึ่ง นี่ดูบรรยากาศตอนเย็นๆครับ โอ้ <laughs> มาถึงแม่สายปุ๊บ ทำไมฝนไม่ชอบมาอยู่ตรงแม่สายนี่เนาะ ท่านประธานยงซี่ <laughs> ดูซีรีส์จีนเยอะไปหน่อย ท่านประธานเหมา
ห่วย อย่าง
ท่านเปิดซีรีส์จนข้าหลับไปแล้วสามตื่น
เป็นบ้า
สนุกไหมซีรีส์จีนเนี่ย
สนุก
ท่านประธาน
เป็นบ้ามากเด่นนะ
ท่านอย่าว่าท่านประธานอย่าให้คนเก็บขยะเข้ามาในสำนักงานของเรานะท่านประธานไอ้พวกนี้มันจะเข้ามากินฟรี
เปิดพอแล้วหนังเรื่องนี้แต่ว่าต้องเรา
ท่านประธาน ได้โปรดเถอะ ไล่คนเก็บขยะคนนี้ออกไป ไป
โต๊ะพอแล้ว
น่าจะเป็นการเดินทางมาแม่สายแล้วก็ขึ้นรถกลับ นี่ฝนตกครับนะแม่สายวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงสะพานอยู่ยังไงก็ต้องพาไปดูครับวันนี้แต่ว่าจะมีที่จอดรถหรือเปล่า ถ้าเดินไกลหนักก็นะต้องรอดูครับ เรากำลังพาท่านเข้าสู่ อำเภอแม่สายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะแล้วก็ถ้าเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยก็คืออำเภอเบตงนะครับ นี่เดี๋ยวจะมีทริปการเดินทางขับรถจาก แม่สายสู่เบตงอีกสักอีกหนึ่ง EP ไหมรอบนั้นไปไม่ถึง ไปตรงกับวันอะไรนะ
บนเขากำลัง
รามาดอนอะไรสักอย่างนี่แหละเขากำลัง จุดประทัดกันเล่นๆก็เลยไปไม่ถึงครับ วันนี้ นี่ด่านแม่สายอยู่ข้างหน้านะเห็นไหม ชายแดน3แผ่นดินครับติดพม่าติดลาวนะครับ สวัสดี FC อย่างเป็นทางการก่อนนะครับเมื่อกี้เปิดหัวคลิปมาแบบ น่ารักคิคุอโนเนะโอโตโอเตะ
บ่เอาไม่ว่าบ่เอา
ยังเมา
<laughs> ว่า ในมาไทยอย่างคนนอนเนาะบ้าบอ
พี่ไม่ได้ถ่ายคนนั้นพี่ถ่ายวิว ถ้ำหลวงนางนอนแล้วไม่เอาแล้ว ถ้าจะถ่ายอะไรอะ
ก็เปิดตรงนี้ก่อน
ไม่เอาเปิดตรงนี้แหละ ได้ตัดแค่เอง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวตัดคลิปให้เองไม่ยากใช้โปรแกรม CapCut ตัดให้แป๊บเดียวอะนะโอ้ยดูอันนี้คนไทยหรือคนพม่าเนี่ย ฝนตกอย่างเงี้ย มาขายนมอ่ะ
ขายนมเหรอ แถมกระเป๋าไหม มันไม่แถมกระเป๋าเนาะ
ขายดีเว้ย ขายให้คนพม่าเนี่ยแพ็คละ100ครับ
อืม วางการค่าโอ้
ดีเนาะ ดีกว่าไปขายตามไฟแดงในไทยครับกว่าจะขายได้ก้มแล้วก้มอีกไหวแล้วไหวอีกอร่อยนะเธอเนาะ
อร่อยอยู่ อ่ะ แต่มันบอกฮ้อนแค่นั้นแหละถ้ามันร้อน
ก็ไม่อุ่น
มันร้อนมันอร่อย เขาก็น่าจะดังไฟเนาะมันหนาวเนาะ
ตายแล้ว ตายแล้วเราก็มาผิดเลนเว้ย เราต้องออกไปว่ะ เลนนี้มันจะข้ามประเทศ สวัสดีครับ
กลับรถด้านหน้าก็ได้นะครับ ออกซ้ายแล้วมันจะมีพื้นที่สี่เหลี่ยมกลับรถมาด้านนี้เลย
อ๋อ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ตรงไปอย่างตรงไปก็ได้เนาะ
ฮะตรงเนี่ยครับออกไปเนี้ยแล้วก็ที่ข้างหน้าพี่กลับรถข้างหน้าเลยมันจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมขวามือช่องว่าง
อ๋อ โอเคโอเค เอาอะไร
เอา
เอานม
ครับเอา
ไหนดีครับ
เอานมเอานม
นมนะครับ
เอานมเปรี้ยวนี่ครับ
ครับผม100เนาะ
ครับ
ครับผม ตรงไป เมื่อกี้เราเปิดไฟเลี้ยวรถตู้นี่พืด ดีแหละเดี๋ยวจะได้ไปดูหน้าสะพานเลยว่าเป็นยังไงครับนี่แม่สายก็ฝนมันตกนะ2 <laughs> วัน2 คืนเขาบอกตกแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยอากาศก็จะประมาณนี้ ออกตรงนี้เลยนะ
เนี่ยครับออกชิดซ้ายนี่แล้วก็ไปกลับข้างหน้าพื้นที่สี่เหลี่ยมข้างหน้าพี่
อ๋อ จ้า
อ๋อขอบคุณจ้า
มีกลวยไหมครับตรงนี้
ครับถ้าพี่รอคิวนี่หมายถึงว่าอันนี้เขารอคิวข้ามด่าน
ไม่มี
อ๋อจ้ะไม่มันถึงตั้งหน้ามีกลวยไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีครับพี่ไปได้เลยครับ
ไปเลยนะ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อน้องเขาก็ใจดีดีแล้วที่อุ่น <laughs> หนุนนมน้องเขา
เป็นกระดำไม่รู้เรื่อง อ๋อเราไปอ้อมนู่น
นี่ครับแม่สายก็ ถ้าอย่างนี้ไม่เกิน2 วันถ้ามันตกอย่างนี้อีกนะ น้ำมาแน่ครับน้ำป่าจากฝั่งพม่าก็จะไหลมาสมทบ กับแม่น้ำสายครับแล้วแม่น้ำสายเรามันตื้นนะมันก็จะทำให้ น้ำท่วมอ่ะ นี่ เขาบอกว่าไปกลับตรงไหนเอากลับข้างหน้านี่เหรอ
ขับข้างหน้าเลย
พี่ลงไม่ได้ไหมเธอลงไปดูหน่อยไหม
ลงลงลง
มันไม่ได้ห้ามนะ อ๋อนี่เขาให้อยู่นี่มาอยู่ตรงนี้ นี่ ที่จริงเราก็เตรียมบัตรเตรียมอะไรมานะถ้าสมมติว่านี่ก็ไปเที่ยวพม่าใกล้ๆได้อยู่
ฝนตกขี้คร้านขับ
ฝนตกขี้เกียจเดินแล้วไม่ลงจากรถนะครับเนี่ย อ่ะมาดูหน่อยมาดูตรงนี้แหละ นี่นะสายลมจอยตรงนี้นะครับที่ว่าโอ้โหตรงสะพานนั้น เขารื้อใหม่หมดเลยเธอ
โอ้ ก็ดีนี่น้ำจะไม่ท่วมแล้ว
โอ้เขาถมสูงมากนู่นครับ มีแท่งปูนอยู่ติดสะพานเลยครับน้ำยังไงมาก็ไม่ท่วมแล้วทีนี้ดูดิ น้ำอยู่บนแมคโครเนี่ยเดี๋ยวต้องถ่ายยังไงให้เห็น เดี๋ยว นี่ทหารช่างกำลังมาทำ นู่นอ่ะกำแพงอ่ะอยู่บนนู่นอ่ะอยู่บนสะพานนู่นอ่ะเห็นไหม ทหารช่างกำลังทำนู่นกำแพงอยู่บนสะพานนู่นเลยครับ ไม่ท่วมแล้วทีนี้
จะลงละ
สายลมจอยนี่ก็เพิ่งโดนน้ำท่วมไปก็เงียบเหงาเหมือนเดิม
โอ้ก็จะฟื้นตัวได้
รถทหารช่างมาเต็ม ก็ ปิดกันหมดแล้วอ๋อแต่เขามีวิธีแก้เขาทำกำแพงขึ้นสูงมากเลย เขาทำกำแพงขึ้นแบบ ดูกำแพงท่วมหลังคาเลยครับ ก็ดีกว่าย้ายเมืองเนาะ
เด่นปีชาเป็นไงเนาะเด่นปีชา
ร้านเด่นปีชาไปเปิดบ้างวันนี้ ก็เพิ่งจะโดนน้ำท่วมใหม่ๆเหมือนกันแล้วเนี่ย นี่มั้งร้านเด่นปีชา
นี่แหละ
โอ้ นี่ครับแม่สายยังตกหนักอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้ตกหนักตกหนัก เราจะขึ้นออกดอยเบาเราก็ไม่ได้เที่ยวแม่สายนะเธออย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวต้องออกแถวนี้ นี่ อยากให้เห็นกำแพงด้วยนะดูโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยตรงนี้เห็นชัดสุดเลยครับ นี่นะตรงนี้จะเป็นเมื่อก่อนเป็นที่จอดรถของนี่นะแล้วตรงนี้ดูนะ เขาทำกำแพงขึ้นนู่นอ่ะยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีนนะครับ ที่บนนู่นเลยนะเห็น bag big ถุง big bag ไหมมีดินแล้วมี bag big bag แล้วก็ ข้างบนนั่นคือแท่งปูนครับ โอ้สูงขึ้นไป7 เมตรนะมั้ง อย่างสูงเลยนะครับ โอ้ เขาทำตอนไหนเนาะ มีคนต่างจังหวัดถามผมนะว่า พี่เขาทำกำแพงเสร็จหรือยังเราก็ว่าทำแพงอะไรนี่คนพม่าเขายังมาขายแว่นตาอยู่ เหลืออยู่ร้านเดียว
ข้างบนขายเต็มอยู่
ข้างบนนี่สายลมจรตรงนี้มันล่มอยู่ เนี่ยกำแพงอ่ะโอ้โห
นอกอย่างนี้แหละไม่งั้นท่วม
เนาะ ทำอย่างนี้จบเลยเนาะ
ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้ตอนนี้ท่วมแล้วนะเนี่ย
เนี่ยดู โอ้โหแต่ว่าต้องใช้เวลาอีกหน่อยกว่าจะเคลียร์บางอย่างออกเสร็จนะเพราะ เนี่ย นี่ก็ชุมชนวัดถ้ำผาจมครับตรงนี้หนักสุด ตอนที่น้ำท่วมสมัยนั้นนะตรงนี้คือหนักสุดคือตรงนี้คือ ทางน้ำอ่ะดูครับดู ผมอย่างนี้เลยอ่ะไม่เห็นฝั่งพม่าเลยอ่ะ ทหารเขาเอาพี่เอา
อาหาร
น้องๆทหารช่างเนาะ กองทัพบก นี่ ดีอยู่นะกองทัพก็มาช่วยทั้งเรื่องของ สงครามด้วยแล้วก็น้ำท่วมเชียงรายดูถุงบิ๊กแบ็กเนี่ย โอ้ดูแมคโครเนี่ยเนี่ยยาวแบบ ของกองทัพครับเนี่ยดู โอ้ เขาก็ยังทำงานกันตลอดเลยครับฝนก็ตกหลายวันหลายคืน นี่เลย ตรงนี้นะถ้าใครจำได้ที่ผม ซอยเนี้ยที่ผม มากับท็อปโมโตนะตอนนั้นท่วมหนักมากนะที่เราเอาถังแก๊สมาให้คุณยายอ่ะจำได้ไหม ชุมชนสายลมจอยครับ น้ำท่วมเกินหัว ตอนนั้นสายนี่แบบ นี่เนาะแบบครึ่งสองชั้นสองอ่ะทรายอ่ะ ตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ โอ้ฝนมันตกจริงนะแม่สายตก2 วัน 2 คืนแล้วเนี่ย จริงๆถ้าไม่มี ตรงตัวกกั้นตรงนี้นะเธอเนาะไม่มีอะไรกั้นตรงนี้ไว้นะท่วมแล้วนะเนี่ย แต่ตรงนี้โอ้โหท่วมแบบกั้นแบบสูงมาก
ก็ไม่รู้จะให้รื้อแล้วไปอยู่ไหน
แต่ว่าถ้า ฝั่งพม่าไม่กั้นเหมือนเรานะ <laughs> น้ำมามันก็ไปฝั่งพม่านะเนี่ยบ้านคุณยาย ที่ว่าผมซื้อถังแก๊สมาให้ใช่ไหมตรงเนี้ย พวกนี้บ้านหลังไหนจำไม่ได้มันเปลี่ยนไปครับ หลังนู้นนะนั่นบ้านหลังยายนะหลังสีฟ้าเนี่ยมั้ง ยายก็ยังขายของอยู่เหมือนเดิมเลยแต่ไม่ขายละ บ้านใหม่ละ บ้านหลังนี้เขาก็ทำให้ใหม่บ้านหลังนี้ถ้าใครจำได้ตอนนั้นอ่ะโอ้โหแบบโคตรเละเลยนะเนี่ยบ้านดวงแก้วเนี่ย คือแบบ
ขนาดทำไมยังท่วมอ่ะเนี่ย
โอ้ทำไมยังท่วมสูงนี่เนี่ยบ้านหลังนี้เมื่อก่อนเนี่ยใครจำได้บ้านหลังนี้ได้เนี่ยเห็นไหม อ๋อที่เป็นเขาทำบ้านให้ก็ยังโอเคนะเนี่ยเนาะยายจะได้มีบ้านอยู่ ข้างในนี้เละหมดเลย ตรงคลองนี่เป็นทรายหมดนะตอนนั้นนะถ้าใครจำได้ที่ผมมาทำซอยจู้เลี้ยงคนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงโอ้ตรงนั้นเป็นกำแพงเลยครับ วิศวกรเขาก็คิดว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่าเนาะดีกว่าย้ายเมืองตรงนี้หนี เพราะมันเป็นเขตเศรษฐกิจอะ นี่ คนก็มาแจกของอยู่ตรงวัดถ้ำผาจมนี่แหละวันนั้น อาจจะเป็นภาพแบบนี้นะมันเป็นแบบฝนตกนะครับเดี๋ยวผมจะวนเข้าไปในเมืองอีกรอบหนึ่งอยู่ผมยังไม่เสร็จภารกิจผม ไม่เหลือแล้วครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเอาไปยายทันด่าอีกแล้วเนี่ย
นี่เหรอไม่ทำตัวมา
ไม่รู้แมวใครเป็นแมวใครเต็มเลยค่าอาหารค่าทุกอย่าง
ดากระดานเนาะ ดากระดานตัวใครจะไปทิ้งได้เนาะ
ฮะ ก็ลองถามพี่ยามดูก่อน มีเจ้าของหรือเปล่า
ไม่ ก็เราขถามไงเอาไว้ในรถนี่ก่อนจ้ะ มุกไปอยู่ในโอ้ยนั่นลูกเนาะบักคำแพง
ดูหน้ามันดูดีๆนี่
คำแพงแม่เอ้ย
มันมีเจ้าของหรือเปล่าเราให้เขามาดูก่อนให้เขาดูก่อนนี้มันมีเจ้าของหรือเปล่า มันเดินออกจากรถเก๋งมานี่แค่แมว มีใครอยากได้ไหมถามก่อนบ้านเรามีหลายตัว
มันเดินออกจากรถมามีแหมฟ้าค่ะ มันมีแมวที่นี่ไหม
มันมีแมวเดินออกจากรถเก๋งคันนี้มา มีเจ้าของหรือเปล่า
มีอีกไหมเธอได้ยินเสียงที่ไหน
มีที่พี่ได้ยินอีกตัวหนึ่งร้องอย่างเงี้ยเมี้ยวอะไรแถวเนี้ย มันอาจจะเกาะรถมาไหมดีถ้าเราไม่เห็นก่อนรถทับมันนั่นแหละ มูลนิธิแมวบ้านฝ้าย แมวที่บ้านไม่เคยได้เป็นแมวที่แบบ ไม่ได้เป็นแมวที่แบบ ตั้งใจเอามาเลี้ยงนะเป็นแมวที่แบบ ไม่รู้ว่ามาเจออย่างเงี้ยมาแล้วก็เอาไปยายทันก็ด่าอีก ไม่ใช่ด่าอะไรเพราะมันมีเยอะมากครับตอนนี้ หลายตัวมากอ่ะ กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันก็เยอะมาก ไม่ต่ำกว่า10อ่ะ อยู่บ้านยายทันก็7-8 ตัวแล้ว แมวจรหมดเลยวันก่อนมาส่งญาติ รุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกเลยมาส่งญาติขึ้นรถบขส.ที่แม่จันเนี่ย มาส่งป้าภัยเขาจะกลับระยอง มีแมวมีลูก6 ตัว ป้าเอากลับไปหมดเลย6 ตัว <laughs> อยู่แล้วไป เพิ่ง
ป้าเข้าไปแล้วก็มา
6 ตัว 6 ตัวนี่6 ตัวนี่อยู่บ้านเราหมดเลยนะ6 ตัวผ้าไปหมดเลยเอาแม่ไปทำหมันอีก หมดเงินเป็น
อ๋อ
6,000นะ
นั่นเหรอ
ขาวละออมละมุนละไมอะไรนั่นแหละ
อ๋อแล้วตัวได้ยินมันอยู่ไหนอะนะ เข้าห้องน้ำมันน่ะไม่เตยไปด้วยยัง
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็หนีฝนมาเนี่ยหนีฝนมาจอดรถมาเจอแมวพอดี เมื่อกี้ช็อตแรก ไม่ได้กดถ่ายมั้งพอลงจากรถปุ๊บก็คุยกับน้องฝ้ายว่า ไม่รู้จะไปไหนฝนตกที่แมคโคร พอฝ้ายลงรถไปปุ๊บมันก็ได้ยินเสียง ฝ้ายก็ ตะแคงเอียงหูฟังอ่ะเจอแมวก็วิ่งไปจับมันเลยเจอแมววิ่งเดินออกจากรถเก๋งมาครับรถใต้รถเก๋งนะไม่รู้ว่าเดินมาจากไหน แล้วก็ ฝ้ายคงไม่ปล่อยอ่ะต้องเอาไปเลี้ยง นะเมื่อกี้อยู่ดีเดินมาก็เจอเลย เมื่อกี้ตอนช็อตแรกที่พี่ถ่ายเธอคุยกับเธอมาฮะที่ไม่ได้กดถ่ายเป็นยังไงไม่รู้
อะไร
ช็อตที่เราเจอแมวรอบแรกเมื่อกี้
เต้
อันนั้นเจอด้วยความบังเอิญจริงอะ ถ้าใครจะ โอ้เยอะมากเธอเอาไปยาทันแม่งบ่นตายแน่นอนจะเชื่อ ขับรถมาแม่สาย อะไร
เอาข้าวไปป้อนแมว ไม่มีหัวอาหาร
ไม่คิดว่าขับรถมาแม่สาย แล้วก็ฝนตกแล้วไม่ได้เดินอะไรเลยนะมาแวะแมคโครอยู่ดีเจอแมวเดินออกมาจากรถเฉยเลย แล้ว กลายเป็นเราต้องเอาไปเลี้ยงอย่างนี้นะ เนี่ยรถเก๋งคันนี้แหละ เขามีแมวหรือเปล่าลองถามเขาดูสิเธอ ใช่ไม่ใช่แมวเขานะ เขาบอกว่าไม่ใช่แมวเขาอะครับงั้นก็ต้องเป็นแมวงั้นก็ต้องเป็นแมวเรา
เหมือนมีอีก เหมือนมีอีกดิ
พอแล้ว มันร้องอยู่ในรถแหละ
เหมือนมันมีอีกอ่ะ
ก็เลยต้องมาซื้อตะกร้าให้แมวมาแมคโคร ไม่ได้อะไรนะครับก็ได้ตะกร้าไปขังแมว <laughs> เปิดเลย เป็นตะกร้าไปขังแมวเฉยเลย ซื้อไก่ไปให้ปองคุณตัวเดียวแล้วไม่ได้ที่แรกเราจะ เอาใส่กระติกให้หน่อย ปลาได้ปลาไป2 ตัว แล้วก็ได้ ตะกร้าไปใส่แมว เอาใครไปเลี้ยงสัก คนหนึ่งหรือว่าเลี้ยงตัวหนึ่งไม่ได้ไปเลี้ยงแค่ ห้า คือแมวบ้านฝ้ายอายุเกิน10 ปีอ่ะใช่ไหม แมวบ้านน้องฝ้ายเนี่ยอย่างไอ้ดวงเฮงอ่ะ อายุเท่ากับปองคุณ6 เดือนอ่ะเลี้ยงก่อนปองคุณ นะก็เลี้ยงมา10 กว่าปีแมวบ้านน้องฝ้ายนี่ก็เกิน10 ปีเกือบทุกตัวครับ เอาสัตว์ไปเลี้ยงทีนึงเนี่ยก็คือเกิน10 ปีอ่ะ วันนี้ ไม่สายก็ถือว่าเป็นดวงสมพงษ์หรือเปล่ายังไงไม่รู้แต่ว่า ได้แมวไปอีกตัวหนึ่ง จริงๆถ้า ฝ้ายเอากลับบ้านไปเองนะผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะผมไม่ยอมนะเพราะว่ามันเยอะมากมันเยอะไปแต่ว่าเรามาเห็นอย่างนี้มันก็ เราก็อยู่ในเหตุการณ์
นี่มาแล้วนี่
ก็เลยจะเป็นมูลนิธิฝ้ายบ้านแมว
ไปสิสนับสนุนค่าอาหารใช่
ไม่มีหรอกใครจะมาเล่นกับเธอไม่มีใครเล่นกับเธอหรอก
นี่ฉันจะต้องหาเงินเลี้ยงแต่แมวเหรอเนี่ย เธอหาก่อนทำแมว
บังเอิญก็แปลกมากนะมีที่จอดรถเยอะแยะเราไม่จอดเราไปจอดตรงนั้นน่ะ ก็ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสให้เขา
มันก็ร้องพอดีเลยเนาะเธอเนาะ
มันก็เดินออกมาจากรถเก๋งนั่นพอดีเหมือนกัน
เฮ้ยไปถามเจ้าของรถเก๋งคันนั้นบอกหนูไม่ชอบแมวเลยค่ะพี่
มูลนิธิแมวบ้านฝ้าย
หน้ามันเหมือนขาวแล้วนอนอ่ะเนี่ยหน้ามันเหลือง
โตมาหน้ามันจะเหลืองนะ แต่มันไม่ร้องนะแต่มันไม่ร้องอยู่ในรถนี่มันก็ไม่ร้องนะแต่มัน พอเราเปิดประตูออกไปมันก็ไม่ได้เห็นเรานะแต่มันร้องอ่ะก็แปลกนะมันก็คงอยากจะมาอยู่ด้วยนั่นแหละนะ เอาไฟเจ๊จิ๋ว
เจ๊จิ๋วเลี้ยง
ให้ไปให้เจ๊จิ๋วเลย หรือว่าไปให้ถ้าไปให้ยายทันนี่ยายทันนี่เป็นลมเลยแหละล้มแบบตึงทั้งหมาทั้งแมว
อ่า จมมันค่ำ
เอาแม่สายเราจะออกจากแม่สายกันนะครับ ก็ไม่หยุดอ่ะก็ไม่รู้มาทำไมนะเหมือนมารับแมวเฉยๆวันนี้แปลกมากครับ ขับรถมารับแมวแล้วก็กลับบ้านนะก็แปลกดี เดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศเส้นทางการเดินทางครับหรือว่าเดี๋ยวงั้นอาจจะกลับเส้นสายเชียงแสนนะไปนั่งไหนๆก็มาแล้วครับไปหากินข้าวริมแม่น้ำโขงกันหน่อยไหม
อ่า
ไปดูน้ำสามแผ่นดินไปดูสามเหลี่ยมทองคำ ไปเส้นสามเหลี่ยมทองคำแวะกินข้าวแถวอำเภอเชียงแสนก็ น่าจะโอเคครับบรรยากาศอย่างเงี้ยดูดิ
มันเห็นเหมือนเขามีร้านขายอาหารแมวแถวนี้เหรอ
ไม่เห็นมันก็ไปซื้อเซเว่นก็มีนี่
ไม่ซื้อเนี่ยซื้อไปให้แมวบ้านเขาด้วย
เข้าสู่เขตอำเภอเชียงแสนแล้วครับมี FC ทักมาบอกว่าเธอขยายรูปให้ดูหน่อย นี่นะ
นี่
เขาลูก FC โทรมา ส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับลุงเด่นนะ ที่ได้รถใหม่
จะ
แล้วรู้ไหมเขาไปเจอดูที่ไหน
บิ๊กซีสาขารัชดาภิเษก
เขาไปเจอคือน้องเขาอาจจะไปเดินบิ๊กซีเนาะที่สาขารัชดาภิเษก
ใช่ ค่ะ
เจอเขาเปิดอยู่ในแบบ มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นขายทีวีด้วยเหรอ
น่าจะขายทีวีแต่นี้
บิ๊กซีอ่ะเนาะอ๋อในช็อปใหญ่นั่นเนอะ ในห้างครับเนี่ยเขาเปิดดูช่องลุงเด่นอยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ
โอ้ลุงเด่นไปอยู่ในบิ๊กซี รัชดาภิเษกโอ้โห ถ้าไปแถวนั้นก็น่าจะมีคนพาไปกินข้าวเหมือนกันนะ <laughs> ดีใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณทุก คำติชมขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
ขอบคุณพี่ FC ที่จริง ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากพี่ FC แหละที่ให้กำลังใจเนาะ
ครับ
โอ้ยดีใจ
เดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวผมกลับมาจากจีนก่อนนะรอติดตามภารกิจ EP รถตู้จะได้ออกงาน EP แรกนะพาย่าไปเที่ยวทะเลกันครับต้องรอติดตามนะ
<laughs> เลยไปเป็นกำลังใจให้ย่าเอ้ยเด้อ
ย่าจะได้ไปเที่ยวทะเล จริงๆแม่ก็ไม่ได้อยากจะไปนะเพราะ
เป็นความฝันของลูก
มันเป็นความฝันของลูกไม่ได้เป็นความฝันของแม่นะ ก็คือ ผมก็คิดว่าคงจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆน้องๆหลายๆคนนะที่แบบครั้งหนึ่งแบบ อยากจะพาแม่ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็เคยพาไปครั้งหนึ่งเมื่อ10 กว่า โอ้ตั้งแต่เรายังไม่ทำ YouTube เลยเนาะ
ใช
ตอนนั้นมีปอ่งคุณหรือยัง
ยัง
ตอนนั้นยังไม่มีปองคุณก็เกิน15 13 14 ปีแล้วอ่ะ ไปกัน3 คน นี่ใช้รถ Toyota Vios
น่าจะอยู่ ชั้น
ปี53อ่ะ ตอนนี้ปีอะไร รถ Vios คันนั้นเราซื้อปี53ปี53ถ้า63ก็10 ปี18 ปีแล้วเหรองั้นนะตอนนี้68แล้วอ่ะ
เออนั่นอันนั้นครับดีแม็กอยู่เนาะ
เราเอารถเก๋ง Vios
สีขาว
สีขาวทะเบียน2029เราซื้อปี53อ่ะปี2010อ่ะ ปี2010ตอนนี้ปี
หกหกหกอย่างเนาะ68
2025
25
25ก็2010 25ก็15 ปีอ่ะ15 ปีแล้วที่เคยพาแม่ไปล่าสุด ตอนนั้นก็ไม่
อืมออกรถไปแล้วก็พาเราไปเที่ยว
ตอนนั้นก็ ออกรถใหม่แล้วก็พาไป ออกรถป้ายแดงแล้วก็พาแม่ไปสมัยนั้นเมื่อทะเบียนจำ
แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรกันเนาะ
ไม่ได้ถ่ายคลิป
เงื่อนกับว่าค่อย
เงินก็ไม่ค่อยมีนะแบบบอกคุยกับฝ้ายบอกฝ้ายตอนนั้นแม่ก็ป่วยเนี่ยนะ
แม่เจ็บหลัง
แค่ตอนนั้นแกเจ็บหลังต้อง แกก็บอกก็คุยกับแม่ว่า ลูกอยากพาแม่ไปเที่ยวทะเลสักครั้งหนึ่งอะไรก็ไปกันตังก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ไม่ได้ค่อยเข้าร้านอาหารนะซื้อของกินแล้วไปนั่งกินอยู่แถวริมหาดจอมเทียนส่วนมากจะนั่งริมหาดตลอดไม่เคยได้เข้าร้านอาหารหรอก ไปกันแบบ
อืม
ก็มีตังค์แต่ว่าไม่ได้มีเยอะมีแบบไม่
แบบประหยัด
คือไปเที่ยวก็กลับมาเงินหมดอะว่างั้นเถอะสมัยนั้นอะทำงานเนาะ
สมัยนั้นเป็นอย่างนั้นตลอดแหละ
นายจะค่างวดรถค่าอะไรอีกค่าเช่า ร้านเราอีก นะเราตอนนี้ผมก็คิดอีกทีนึงก็อยากจะพาแม่ไปแต่แม่บอก แม่ชอบไปดูถ้ำไปดูดอยขึ้นเขาอะไรอยู่นู่นแก <laughs> แต่ลูกก็อยากจะพาไปอีกสักทีหนึ่ง ก็เลย นี่แหละ
โลถ้ามีโอกาสไปโลด
มีโอกาสนี่แหละก็ว่า ตอนมีโอกาสนี่แหละก็ พาไปเที่ยวมันก็เปลี่ยนหูมันก็แปลกไป
ถ้าเราคิดอยากทำอะไรถ้ามันไม่ได้ทำอ่ะ วันหนึ่งเราจะเสียใจไง ถ้าโอกาสนั้นไปแบบ
ขนาดซื้อรถ มาแล้วไม่ได้พาแม่ไปเที่ยวเงี้ยเนาะมันก็ จะติดอยู่ตรงนั้นนะเนาะ ซื้อรถอุตส่าห์ซื้อรถตู้มาแม่ไม่ได้นั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พาไปเที่ยวไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะต้องไป เราติดตามครับ นี่แหละเดี๋ยวเราติดตามกลับมาจากจีนปุ๊บเราจะไปเลยนะต้อง ผมจะไปจีนประมาณสัก 8-9 วันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี่เรากำลังจะเข้าสู่อำเภอเชียงแสนครับเดี๋ยวจะขับรถเลาะสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็เลาะริมแม่น้ำโขงเห็นสปป.ลาวนะครับตอนเย็นก็อาจจะไปแวะกินข้าว ดินเนอร์ฉลองแมวใหม่
ตาเคอีกแมวก็ได้ ได้แมวตาเคอีกอ่ะอันนึงอยู่นี่อันนึงอยู่นี่
ทำไมไม่โพสต์อ่ะรีบโพสต์เลยไหม ถ่ายรีบดูโพสต์เลยสิ
โอ้ยมันนอนแล้วอย่าไปกวนมันดอก
เอาละมันอยากได้นะเนี่ย ตาเขเลย
ไม่เราก็สงสารมันแหละที่พูดถึงอะไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ลุงเดชบอกปล่อยมันอยู่ที่เก่าเลยเจ้าของเขาจะกลับมาอยู่อ่ะ
เผื่อเจ้าของเขาคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
มันตากฝนแล้วก็ถ้าอยากได้ก็ตามมาเอาที่บ้านลุงเด่นเลยเด้อ หรือว่าทักมาก็ได้อย่าเอามาส่งให้ก็ได้
ใคร เอามาส่งให้ถึงไม่ใส่
มาส่งแล้วก็มาเจอแหมเนาะ
มาส่งแล้วมาเจออีกก็ไม่รู้นะนี่ภารกิจทริปนี้ครับใช่ไหมเนี่ยขับรถมาจากเวียงเชียงรุ้งอ่ะ แล้วน้ำมันรถเขาหมดแล้วเนี่ยลองดูก่อนดูน้ำมันรถ เนี่ย ไอ้มารถก็หมดแล้วขับรถมาเฉยๆเนี่ยยังไม่ได้เติมน้ำมันแต่ว่ามันก็ประมาณ500 บาทอ่ะ
มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมันเลยมาปะ
ขับรถมาเฉยๆแล้วก็ มาถึงแม่สาย ลงจากจอดรถฝนตกไม่ได้ลงแม่สายเลย ไม่ได้เหยียบตัวแม่สายนะมาจอดรถลงแม่โคปุ๊บก็
น้องแมคโคร
ก็เจอแมวแล้วไม่ทำอะไรก็เดินทางกลับเนี่ยเข้าเขตเชียงแสนแล้วเหมือนมารับแมวจริงๆเลยอ่ะ พี่ก็งงกับตัวเองมาก
แล้วดวงเรานี่เจอแต่แมวสีขาวเนาะเธอเนาะ เนาะ
ที่ไหนอ่ะ
ก็นี่ก็ขาวไง
ถ้าไปเจอที่ไหนข่าวอีก
ไอ้สดก็ขาว ที่จริงนมสดไอ้นมสดกับกะทิอ่ะกะทิมันตายนะพอเอามาถึงบ้านมันเป็นลำไส้อักเสบ
เดี๋ยวมาถึงวันแรกพวกนี้
ได้ไงเก็บได้ข้างทางอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ข้างทางหรอกไปกินข้าวกับ มาดามมาพอดีตอนนั้นอ่ะแล้วไปกินข้าวร้านอาหาร แล้วอ่ะไอ้มันเลี้ยงลูกไว้ที่เขาเรียกว่า ท่อระบายน้ำอ่ะ อ่า ก็เลยแบบถามเจ้าของร้านอ่ะเจ้าของร้านโอ๊ยเอาไปเลยเพราะว่าเปิดร้านอาหารแล้วเอามาทั้งสองตัวเลย เปิดร้านอาหาร
นี่เดี๋ยวนี่ไม่เกินวันสองวันนี้ต้องไปฉีดวัคซีนนะ
ใช่ไม่งั้นอย่าเป็นลำไส้อักเสบต้อง
ถ้าอย่างนั้นมันแล้วมันจะไปติดกับแมวตัวอื่นที่อยู่ที่บ้านอีกแล้วก็จะป่วยด้วยกันหมดเลย
เราต้องไปขังให้เขาอยู่ตัวคนเดียวก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปทำไปตรวจสุขภาพแล้วก็ ไปทำวัคซีน
ต้องเอาไปทำวัคซีนถ้าคิดว่าจะไปก็ต้องไปทำวัคซีนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ไปติดกับตัวอื่นแล้ว เสียมากเสียน้อยเดี๋ยวก็จะไปเสียค่าแมวตัวอื่นอีก
เดี๋ยวก็
ค่าทำหมันแมวปีนึงเป็นหมื่นนะมั้ง
แต่ว่าแมว แต่ว่าแมวที่บ้านนี่ทำวัคซีนครบทุกตัวทำหมันเรียบร้อย ตัวนี้ต้องเอาไปแล้วก็ต้องไปกัดเด็กตัวคนเดียว
นี่แหละเจ๊แจ๋วกับท็อปโมโตน่าจะกินแถวนี้แหละเธอ
เออ
ที่เขาเต้นๆกันเนี่ยที่อยู่แถวๆนี้แหละ
เออเออน่าจะใช่
เห็นต้นไม้นี่ไหม ต้นหูกระจงเนี่ย
น่าจะเป็นล้าน เนี่ยน่าจะเป็นล้านเนี่ย
เห็นไหมร้านไฟได้ไหม
อ่า
ใกล้ๆปั๊มปตทนะร้านนั้นนะ
นี่ร้านนี้เลยนี่
เช่าพระนี่แหละ ที่โต๊ะนี่นะ
โต๊ะนี้เลยนี่ ผู้หญิงเขาก็นั่งกินอยู่ตรงนั้นผู้ชายเขาก็นั่ง
เธอดูขนาดนั้นเลยเหรอ
แมนไอ้ทอมโซมือเปิ่นพอทุกช็อตเลย
แล้วนี่เขาสู่เชียงแสนครับฝนไม่ตกเยอะนะเชียงแสนแบบ
หรือว่านี่ นั่นเนาะนั่นเนาะ
ไหนไม่รู้เขา เชียงแสนฝนไม่ตกเยอะครับกำลังแบบนั่งกินข้าวสบายๆนะเราอาจจะมากินข้าวฉลองดูแมวใหม่
เย้ ค่าอาหารเพิ่มขึ้นอีกแล้วหนึ่งตัว
กินไม่ใช่กินอาหารอย่างเดียวนะกินขนมด้วยนะแมวมีขนมนะไปซองละ15 บาทนะ
แล้วเราไว้ฝึกเขาฝึกให้เขาแบบ พี่เทาๆก็สวัสดีเป็นไง
เดี๋ยวจะพาไปดูนมสดด้วยตัวที่เราเก็บมาตัวใหญ่แล้วก็
สะอาด
หน้าเหมือนหนูนะเดี๋ยวจะขับไปจะให้ดูผมเรียกมันว่าไอ้หน้าหนู เรียกกันว่าหน้าหนู
ขาวละออมะลิสีขาวเนาะ
นี่ทหารนพข
แล้วก็นมสดใครอีกแล้วก็นี่ชื่ออะไรแมคโครเหรอ
เชียงแสน ผมไม่รู้อ่ะ
ชื่อแมคโคร